อ่ะนี่คือความชัดเจนเชื่อว่าน่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ครับขอบคุณพี่คิงด้วยนะฮะคือตอนนี้ทุกคนกลัวโควิดหมดเลยคุณผู้ชมครับเชื่อไหมฮะโจรก็กลัวโควิดเหมือนกันขโมยเหรียญมาแล้วก็มานั่งจุ้มปุ๊กอยู่ตรงนี้ครับร้านซักรีดเอาเหรียญออกมาล้างล้างล้าง กลัวติดเชื้อครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนว่ากันต่อช่วงหน้าฮะ
ผมเชื่อว่าในปัจจุบันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการใส่ใจตัวเองแล้วนะครับพี่ไทย
ครับผมเห็นด้วยครับน้องหนุ่มครับ ยิ่งเริ่มได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ร่างกายของเราต้องใส่ใจด้วยการรับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเป็นประจำและการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอครับ
ผมรับประทานถั่งเช่าตัวนี้มาสักพักแล้วนะครับเพราะมั่นใจในผลิตภัณฑ์ทั้งเรื่องรางวัลและโรงงานผลิตที่ผ่านการตรวจ จี เอ็ม พี ตามกฎหมายก่อนหน้านี้เนี่ยได้ยินชื่อมานานแต่พอได้มาลองเองชอบครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ
ซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีขนาด สามสิบ แคปซูลจำนวน แปด กระปุกในราคา หนึ่งพัน บาท พิเศษซื้อ สอง ชุดแถมฟรีทันที ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมสารสกัดกระชายขาวตราดิฟเน็ตจำนวน สาม กล่อง รวม เก้าสิบ แคปซูล ราคาโปรนี้จำนวนจำกัด สนใจสอบถามโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท แอล พี แปด แปด มี at ด้วยนะครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ผมเบลล่าสวยจัดทรงง่าย จะสะบัดท่านี้ เหวี่ยงผมท่าไหน หรือลุยเท่าไหร่ เบลล่าก็มั่นใจ ด้วยซันซิลสีชมพู ให้ผมจัดทรงง่ายขึ้น ห้า เท่า และหอมนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงซันซิล
ยูจูความลับผิวสวย แค่หอมไม่พอต้องเนียนด้วยนีเวีย Dewy Sakura White Lotion หอมกลิ่นซากุระเพื่อผิวทั้งหอม ดูเนียนใส นุ่ม bright สุดๆนีเวีย White Lotion สีกลิ่นใหม่
เนี่ย ชุดเก่งของอ้ำใส่บ่อยซักบ่อย ก็เลยเก่าไม่รู้ตัว ใช้ Comfort Ultra Care ช่วยปกป้องสีและใยผ้า ซักหลายครั้งก็ยังดูใหม่ มือพิเศษชุดต้องสวยที่สุด ให้เสื้อที่เรารักอยู่ไปอีกนาน
ปะถูกเป็นไรอ่ะ ถูกเป็นไรเนี่ย
มีกลิ่นปากแบบนี้ลองสูตรใหม่ยัง สูตรใหม่
ใหม่เหรอ
เนี่ย สูตรใหม่คอลเกตสูตรเกลือปรับปรุงใหม่ ช่วยดูแลเหงือกลดกลิ่นปาก เย็นสดชื่น ใหม่ต้องลอง
คุณอาจจะคุ้นเคยกับปลาแมคเคอเรลเนื้อแน่นจากสามแม่ครัว แต่คราวนี้เราอยากให้คุณลอง ปลาซาดีนเนื้อนุ่ม ในซอสมะเขือเทศรสชาติกลมกล่อม ลองเลยปลาซาดีนทั้งสองแบบจากสามแม่ครัว
อยากผมสวยต้องไปให้สุด แต่การจัดแต่งทรงผมกลับทำให้ผมแห้งเสีย แพนทีนสูตรใหม่ ผสานสูตรโปรวิตามินและ Rice Oil Essence ของญี่ปุ่น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้เส้นผมดูแข็งแรง ผมพร้อมก็พร้อมไปต่อ
ทุกๆวัน Unilever ทำสิ่งดีๆให้สังคม ทุกๆคำ ทุกๆรอยยิ้ม ทุกๆหยด ทุกๆทรง ทุกๆการ ทุกๆรสชาติ ทุกๆวัน ทุกๆขวดซันซิลสร้างโอกาสให้ผู้หญิงรุ่นใหม่ ทุกๆถุงบรีสสอนให้เด็กลดขยะพลาสติก ทุกๆตัว U ทำสิ่งดีๆ Unilever
จะวันออกกำลัง หรือวันไหน ๆ แค่มี Protex เดียก็มั่นใจ
ครั้งแรกของ Protex ช่วยปกป้องผิวพร้อมสารสกัด Flaxseed Oil จากธรรมชาติ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผิวดูสุขภาพดี ใหม่ Protex Lavender Ice Freeze ลองเลย
ถึงทุกคนที่ซักผ้า วันนี้ Breeze กล้าเปลี่ยนทุกสูตรด้วยเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ มากกว่าช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับ แต่ได้ดูแลโลกที่ลูกจะเติบโต Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่า พร้อมเอนไซม์ที่เป็นมิตรต่อโลก ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย หยุดทำร้ายผมขาดร่วง ด้วยใหม่ Dove Micellar Anti Hair Fall เนื้อแชมพูใสผสาน micellar และแคลเซียมคอมเพล็กซ์
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แพ็คคู่เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
แล้วละครจบความสัมพันธ์เราได้จบ
ไม่รู้ว่าห้องน้ำที่บ้านพังหรือเปล่า ต้องอาบน้ำที่กองถ่าย
พี่ทำไมพี่ดึงหนวดอ่ะ ทำไมพี่ไม่โกน
มีสามเส้นเหรอจ๊ะกว่าจะเสร็จ
รอชมความสนุกแบบเต็มๆเสาร์นี้ เที่ยงตรงในว้าวดารานะคะ
ใครสงสัยบุ๋มปนัดดาแจ้งเหตุทำไมซื้อที่ตรวจโควิดได้รวดเร็ว เปิดหน้าสิตางบัวทองหลังศัลยกรรมเสริมดั้งเพิ่มสวยอีกรอบ เชอเบลตอบแล้วมีหนุ่มขายขนมจีบพร้อมเปิดใจรักครั้งใหม่หรือไม่ ติดตามทั้งหมดนี้ในวันบันเทิงเที่ยง สิบห้า หลังจบข่าวเที่ยงช่องวัน
ไฮยีน Best Origin ความหอมหายากจากแหล่งต้นกำเนิด
มาติดตามข่าวเที่ยงช่องวันกันต่อ